ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมอ่ะชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็สามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มันจะใช้ที่สำหรับคาวาอี้ทารอตนะคะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุลมกันก่อน คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะมันฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะ พลังงานชาวธาตุลมใบแรกนะคะ ได้ไพ่ The Tower ค่ะ Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้า สามเหรียญ Justice นะคะ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ ประมาณนี้เนาะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานนะคะของคนที่น่าจะมีเป้าหมาย มีแผนอะไรที่มันชัดเจนในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ King of Swords ขึ้นมามันดูแบบมีเป้าหมาย มีอะไรที่เราพร้อมจะ แบบมุ่งไปนะคะ มีวัตถุประสงค์ในชีวิตอะไรที่มันชัดเจนว่าเราจะทำอะไร หรือมีการ clear cut ให้มันแบบเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ วัตถุประสงค์เป้าหมายที่เราจะทำต่อจากนี้นะ ดูเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่มีความแฟร์ความยุติธรรม ค่อนข้างมีเหตุผลนะคะ คุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ เลือกในเรื่องของความถูกต้องมากกว่าความถูกใจเนาะ เป็นคนที่มีเหตุมีผลในการที่จะตัดสินใจหรือทำสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ พลังงาน Three of Coins เป็นพลังงานสามเหรียญในแง่มุมของการที่จะได้เรียนรู้ได้พัฒนา หรือมีพลังงานตัวตนของการที่แบบพัฒนาต่อยอดไปใน step ใด step หนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดการ พัฒนาหรือว่าการเรียนรู้ที่ ดีขึ้นใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ แล้วก็ลักษณะของ เอ่อ พลังงานสิบไม้เท้ามันว่าอยู่ใน step ของการแบบ ใส่ความตั้งใจใส่ความพยายามเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะ ใส่แรงกายใส่แรงใจเพื่อที่จะได้ success เพื่อที่จะได้สำเร็จกับสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจเป็นเป้าหมายเป็นวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่แล้วตัวคุณเองนะชาวธาตุลมมันว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ อยากที่จะทำงานให้ success สำเร็จมี passion กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตเนาะ Ten of Wands มันเหมือนกับ คนที่ลุยคนที่เดินหน้าในเรื่องราวของ ความตั้งใจหรือเป้าหมายในชีวิตนะคะที่มีพลังงาน The Tower เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องราวที่มันเซอร์ไพรส์นะคะ มันคิดว่ามันมีความเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้น กับ พลังงานกับตัวตนของคุณเนาะมันเหมือนแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่ มันเหนือความคาดหมายเกินกว่าที่คุณ plan หรือว่าเกินกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้นะคะ มันเหมือนแบบมีอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมก่อนหน้านี้แบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคิดว่าเป็นเรื่องของ การที่คุณน่าจะได้มีการพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านเนาะถ้าใครมีประเด็นอะไรนะคะอาจจะได้มีการจับเข่าพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวเราดูกันหน่อยว่า ใครที่เขาจะเข้ามาจีบคุณนะชาวธาตุลม ใช้เป็นสำรับเดิมนะคะ The Strength นะคะขึ้นมา Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้ว มีอะไรคะ Four of Coins นะคะสี่เหรียญ Seven of Cups เจ็ดถ้วย Queen of Cups ราชินีถือถ้วยเนาะ พลังงานในรูปแบบที่ขึ้นมานะคะมันว่าอยู่ใน step ของความแบบมั่นคงมั่นใจ step ของการที่จะลุยเดินหน้าไปต่อนะคะดูเขาคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีศักยภาพในการใช้ชีวิตเป็นคนที่รู้จักว่าจะทำอะไรบริหารจัดการชีวิตในการที่จะแบบ เดินหน้าหรือเป็น step ในการที่จะไปต่อกับเรื่องราวต่างๆเนาะ Wheel of Fortune มันเหมือนเป็นจังหวะเป็น moment โอกาสของการเปลี่ยนแปลงกงล้อแห่งโชคชะตามาแล้ว การเปลี่ยนแปลงหรือเราน่าจะมองว่าช่วงเวลาที่คุณได้เจอได้เจอก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเขาอาจจะเข้ามาในจังหวะในเวลาที่มีความเหมาะสมนะคะ ให้พลังงานการแบบเป็นคนที่คิดเยอะรอบคอบ คนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก ตระหนักคิดแล้วคิดอีกนะ คิดไปคิดมาให้เกิดความรอบคอบมากที่สุดเนาะ นี่คือโอกาสในเรื่องราวของความรักความรู้สึกโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มนว่ามันจะมีเหมือนกับคนคนนี้เขาน่าจะมีทางเลือก มีช้อย มีตัวเลือกนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็มนว่าเขาก็พิจารณาในการที่อยากจะเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะเข้ามาจีบ ชาวธาตุลมอะนะ แต่มนว่าตัวเขาเองไม่ใช่เป็นคนที่แบบไม่มีทางเลือกหรือไม่มีช้อยในชีวิตนะคะ อ่า Queen of Cups น่าจะเป็นสายแสดงออกทางความรู้สึก รู้สึกห่วงใยใส่ใจ ก็ค่อนข้างแสดงออก อาจจะเป็นคนบอกรัก อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ให้นะคะ มีพลังงานการเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์ด้วย ชาวธาตุลมก็อาจจะได้เจอคนที่แบบว่า take care ดูแลนะคะ เราไปดูกันหน่อยว่าแนวโน้มการ take action และแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ค่ะ ใช้เป็น The Little Piece นะคะ มาดูซิ The Empress มาเลย Result นะคะ Take Action เนี่ย ตอบโจทย์คุณอยู่เหมือนกัน โอ้โห หกไม้เท้าตามมาเลยนะคะ The Empress หกไม้เท้า แล้วก็มี The World นะคะ เป็นพลังงานแบบการ Success การประสบความสำเร็จในชีวิตสองถ้วยขึ้นมาโอกาสทางความรักที่คุณเองก็รู้สึกถูกใจนะคะ สามเหรียญ work มาก work มาก มีพลังงานของการได้พัฒนา มีพลังงานของการแบบรู้สึกว่า อุ๊ย คนคนนี้มีแง่มุม มีพลังงานที่ตอบโจทย์ตัวตนของเราด้วย ถ้าพยายามนะคะ อย่างเต็มที่ไปกับความสัมพันธ์นี้ ก็มีโอกาสในการที่จะ success สำเร็จตามแผนตามเป้าหมายที่วางไว้ และ The World มาประกอบอีก ความพยายามไม่สูญเปล่า มีโอกาสจะ success สำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็สองถ้วยเป็นภาพบรรยากาศโอกาสทางความรักที่คุณอาจจะรู้สึกถูกใจโดนใจใช่เลย มีพลังงานของการจะได้พัฒนานะคะ พลังงานทางความรู้สึก แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปร่วมกันได้นะคะแต่ว่าพลังงานเนี้ยน่าจะถูกใจคนนี่พูดคุยกันรู้เรื่อง รู้สึกว่าคุยแล้วมันถูกคอ หรืออาจจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่เหมือนเหมือนกัน matching กันนะคะ ทำให้มันต่อยอดต่อเนื่องไปได้เนาะ แล้วคือแบบตอบโจทย์ด้วยแหละ น่าจะเป็นคนที่ตรงตามสเปค ตรงตามอุดมคติที่คุณ plan ที่คุณวางเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คนในอุดมคติของชาวธาตุลมนะคะนี่ happy พลังงานดีเวอร์ ไปดูคำแนะนำจากไพ่กัน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ถ้าเป็นในส่วนของคำแนะนำจากไพ่นะคะ หนึ่งเหรียญขึ้นมา โอ้สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญนะคะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้ามันขออีกหนึ่งใบ Knight of Pentacles นะคะอัศวินถือเหรียญ ก็มองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมน่าจะเป็นแนวทางที่ support ต่อยอดกันไปได้ ให้พลังงานของความรู้สึกเป็น feeling ที่ปลอดภัยสบายใจได้นะคะ เป็นโอกาสที่เข้ามาเราก็รู้สึกอยากจะให้โอกาส อยากจะคว้าไว้นะควรคู่แก่การให้โอกาส มันมีเรื่องของ passion มีเรื่องของการ support ซึ่งกันและกัน คุณลองดูว่าคุณเป็น feeling ที่แบบสบายใจ เวลาอยู่กับคนคนนี้รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ